สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนฟัง mindset การเทรด สี่ ข้อนะฮะของยอดนักเทรดท่านหนึ่งครับที่เขาบอกว่านี่แหละ ที่ช่วยเขาปั้นพอร์ตโตได้ถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีฮะ สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ปีนะฮะเพราะว่าไอเดีย main เดียคือว่าเขาต้องการรวยช้าๆแบบเต่านะครับนะฮะนี่เป็นไอเดียที่ผมได้มาจากบทความของคุณมาริออสสตามาโทดิสนะฮะเดี๋ยวให้ลิงก์ในคลิปนะครับถ้าคุณสนใจอยากอ่านต้นฉบับนะครับเขาบอกว่าเขาได้เอา quote เอานะเขาสรุปนะสรุปเอาบทสัมภาษณ์นะครับที่เขาที่เขาให้สัมภาษณ์กับ Trader Lion นะครับลง YouTube นะฮะแล้วก็เขาบอกว่านี่แหละ สี่ แนวคิดฮะ สี่ mindset สำคัญที่ทำให้เขาปั้นพอร์ตโตได้ถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ปีครับ เพราะว่าเขาไปลง ยู เอส Investing Championship นะครับ นี่นี่คือของเขานะนี่นะเขาแข่ง United States Investing Championship อ่า Account เนี่ย สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ ได้อันดับ สาม นะครับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ จัดว่าเก่งนะครับ แล้วก็คนเนี้ยได้รับการชื่นชมมากนะว่าเออวิธีคิดเขานั้นมันเป็นอะไรที่แบบเข้าใจง่ายและดูถ่อมตนนะฮะ ก็จัดว่าน่าสนใจนะ ดูผลงานเขาที่เขาไปแข่ง ยู เอส Investing Championship นะฮะ เดือนแรกเนี่ยเขาโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เดือนสองโตอีกนะ โตโตอีก น่าจะเป็นมันนะ สามสิบแปด เนาะ แล้วก็พุ่งเป็น ห้าสิบหก ผมผมตีอย่างงี้นะ ใช่ไหมฮะ น่าจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เดือนที่สามเนี่ยได้ สามสิบเอ็ด ครับ เพิ่มเป็นทบต้นเป็น หนึ่งร้อยสาม นะ April เนี่ยได้มา เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โตเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครับ แล้วก็ปีเดือนเมษเนี่ยลบสามครับ ดอดาวสามนะ ลดเหลือ หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ จูนนะฮะเขาโตอีกครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทบต้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครับ July สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ทบต้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด August นะฮะ โต สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ทบต้นเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครับ September โต สองเปอร์เซ็นต์ ทบต้นเป็น สองร้อยหนึ่ง ฮะ แล้วก็ October เนี่ยนะ โต สิบเปอร์เซ็นต์ ทบต้นเป็น สองร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็ November เนี่ยกำไร หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ทบต้นเป็น สองร้อยสี่สิบเก้า สุดท้าย December กำไร สองเปอร์เซ็นต์ ครับ โตเป็น สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ โอ้โห อลังการนะครับสำหรับผมนะ อลังการมากนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับนะนี่คือ สี่ ครับ สี่ mindset สำคัญครับ สี่ ข้อนะ ที่เขาบอกว่านี่แหละทำให้เขาปั้นพอร์ตโตได้ถึง สองร้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งเนี่ยเขาบอกนะ ผม ชอบการแข่งแบบเต่ามากกว่าครับนะคือ มันจะมี นิทานสุภาษิตในอดีตนะว่ากระต่ายแข่งกับเต่านะ กระต่ายวิ่งเร็วครับเต่าวิ่งช้าแต่ว่าเต่าดัน อะไรครับ เข้าเส้นชัยก่อนกระต่ายครับนะฮะ มันเป็นลักษณะของความช้าแต่มั่นคง แล้วก็ ถึงเส้นชัยชัวร์ครับนะครับ เหตุผลคือคุณมาริออสบอกว่า คุณไม่เป็นต้องได้กำไรเดือนหนึ่งนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเจ็ดหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกนะฮะ เพื่อที่จะได้ performance สูงๆนะไม่จำเป็นฮะ เพื่อจะได้ performance สูงๆนะ คุณไม่เป็นต้องได้เดือนหนึ่งกำไรโอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตโต หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องครับเยอะเกินไปนะ แค่คุณฮะ รักษาการรอดาวครับนะฮะ ทำให้รอดาวน้อยเอาไว้ก่อนฮะ นี่ครับนี่คือ แก่นของมันครับ ถ้าคุณไม่ให้ตัวเองต้องรอดาวมากเกินไปในช่วงตลาดไม่อำนวยนะ แค่นี้ก็เกินพอละสำหรับการปั้นพอร์ตให้ มี performance สูงๆครับนี่ครับชัดเจนนะเห็นไหมว่าที่เขาให้มานะ พอร์ตเขาไม่ต้องโตระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฮะระดับเนี้ย สูงสุดก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ที่สำคัญคือครับ แทบ ทั้งปีนะทั้งปีเขามีรอดาวแค่เดือนเดียวเดือนเมษครับลบสามที่เหลือเนี่ยก็เอาตัวรอดเลยฮะ เดือนที่แบบ แย่ๆคือคือคือได้ สองเปอร์เซ็นต์ ฮะบวก สองเปอร์เซ็นต์ ฮะ August September เนี่ยนะ บวกสองบวกสามครับเนี่ยฮะ รอดาวมากสุดคือลบสามครับเนี่ยนี่คือคีย์สำคัญนะคือ คุณไม่เป็นต้องโฟกัสไปที่การได้กำไรต่อพอร์ตเนี่ย กำไรต่อครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอก ผมว่าผมตีความหมายที่อยู่เบื้องหลังคือว่า ยิ่งคุณต้องการให้พอร์ตโตมากเท่าไหร่นะ คุณต้องเสี่ยงมากขึ้นเว้ย คุณต้อง position size ให้หนัก อาจจะใช้ margin หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ใช้ leverage ด้วยนะ ซึ่ง การที่คุณต้องคาดหวังผลประกอบการโตๆเนี่ยคุณต้องเสี่ยงให้มากขึ้นครับ การเสี่ยงมากขึ้นแหละจะมีผลต่อการดรอดาวครับดังนั้นเนี่ย วิธีการคืออย่าได้ตั้งเป้าที่ตรงนั้นให้มาก อย่าตั้งเป้าที่อู้ผลลัพธ์ใหญ่โตครับแต่ตั้งเป้าอันดับหนึ่งเริ่มต้นคืออย่าให้ตัวเองรอดาวครับ วันนี้สำคัญข้อนี้สำคัญผมจึงตั้งชื่อเนี่ย การรวยช้าแบบเต๋านะทำให้เขาปั้นพอร์ตโตถึง สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเขา เริ่มต้นที่ การป้องกันครับ ทำยังไงไม่ให้ดรอดาวมากเกินไปครับ แต่นี่เขาจะโฟกัสว่าอุ้ยเนี่ยตั้งใจว่าฉันต้องได้กำไร เดือนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ครับ เขาตั้งเป้าว่าเดือนนี้ฉันต้อง ไม่ draw down หรือว่า draw down น้อยสุดครับ key นี่ข้อนี้ผมว่าเจ๋งมากนะฮะลองไปทำดูนะครับ ต่อมาข้อสองว่า ผมปฏิบัติต่อ ยู เอส ไอ ซี นี่คือการแข่ง ยู เอส Championship นะฮะ เหมือนกับการที่ผมทำ ตอนไม่ได้แข่งน่ะเหมือนกันเลยครับถ้าไม่ได้ร่วมฉันก็ทำอย่างนี้ฮะนี่เป็นหลักการนะคือว่าการเทรดจริงฮะการเทรดในชีวิตจริงกับการเทรดแข่งขันนั้น ใช้หลักการเดียวกันครับ เพราะว่าความจริงแล้ว คือ การที่คุณไปแข่งขันเนี่ย ก็มีคนหนึ่งนะ คุณที่ที่ที่ได้เบอร์หนึ่งอันดับหนึ่งอ่ะเป็นคนอินเดียว่า เขา margin สูงมาก เพราะเขากล้าทุ่มขนาดนั้นทำให้เขาปั้นพอร์ตโตระดับหู ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะไม่แน่ใจเลยนะเมื่อกี้ คนนี้ฮะคน โกวดาเนี่ยนะ ได้กำไรเนี่ยพอร์ตโต แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่า เขาทุ่ม เขาลงเงินก้อนโตมากกว่าปกติครับเพราะเขาคิดว่า เขามาแข่งขันครั้งเนี้ย เขาจำเป็นจะต้อง position size ที่ใหญ่กว่าปกติกว่าที่เขาทำ ทำตามปกติครับนะ มันทำให้เขาปั้นพอร์ตโตได้ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าแตกต่างจากคุณมาริออสบอกว่าไม่ ผม เทรด ในการแข่งขันครั้งเนี้ย ผมวาง position size ผมมีกระบวนการแบบเดียวกันกับที่ผมเทรดตามปกติเลย ปีนี้เทรดอย่างเงี้ย ปีที่แข่งขันเทรดอย่างเงี้ย ปีที่ผ่านมาก็เทรดอย่างเงี้ยแหละ ปีต่อไปผมก็จะเทรดแบบนี้นี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ คุณมาริออสเขา เขาบอกว่า ผมจะโฟกัสที่กระบวนการของผมครับไม่ใช่แค่อันดับนะเพราะว่าการเทรดผมนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ เพียงแค่การแข่งขันนะว่า มันคือ journey มันคือระยะยาวของผมฮะ นี่ครับ ซึ่งเขาบอกว่านะ ถึงแม้ว่าเขาจะ ได้อันดับ น้อยกว่านี้ และอยู่ที่อันดับอ่าอยู่อันดับที่ยี่สิบนะถึงแม้เขาจะปั้นพอร์ตได้น้อยกว่านี้อันดับที่สิบเขายังพอใจเพราะว่า เขายังอยู่ในกระบวนการ เขายังทำตามกระบวนการที่ดี เหมือนเดิมเนี่ยเหมือนที่เขาเคยทำครับเนี่ย ประเด็นนี้ทำให้ผมนึกถึงสโตอิกนะคือคุณมาริออสนี่ก็ เป็นน่าจะเป็นชาวกรีกนะฮะซึ่งสโตอิกนี้เป็นเป็นปรัชญาหนึ่งที่ให้เราโฟกัสที่กระบวนการเขาเปรียบเทียบกับการยิงธนูนะ ยิงธนูเนี่ยคนทั่วไปโฟกัสที่การเข้าเป้าใช่ไหมแต่สโตอิกไม่ใช่นะเขาบอกว่า คุณ ควรจะโฟกัสในสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้นะคือว่า ท่วงท่าการเล็งครับและก็ปล่อยลูกธนูไปครับ เมื่อคุณปล่อยลูกธนูไปเนี่ยมันจะเข้าเป้าหรือไม่เข้าเป้านั้น อยู่นอกเหนือการควบคุมครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าได้ไปโฟกัส สิ่งที่ คุณควบคุมไม่ได้ แต่ว่าอยู่กับกระบวนการคุณที่ดีที่สุดครับ ถ้าคุณทำตามกระบวนการที่ดีนะ ผลลัพธ์เป็นยังไงไม่ใช่ปัญหาคุณครับ แต่ว่าคุณทำดีที่สุดแล้วครับ นี่เป็นไอเดียที่สุดยอดนะครับ ข้อสามนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมี margin ข้ามคืนมากนัก เพื่อให้ได้ผลตอบแทนเป็นสามหลักครับ คืออยากปั้นพอร์ตโตเท่าตัวนะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ margin มากเกินไปครับนะฮะ คุณมาริออสบอกว่านะ เขาไม่ค่อยได้ใช้ margin ข้ามคืน เพราะโดยส่วนใหญ่แล้ว เขาไม่ได้รับสิทธิ์ในการทำเช่นนั้นครับ แค่ปล่อยให้การทบต้นมันทำงานครับนะฮะ ใช่ไหมครับ อย่างดูไปเนี่ยเห็นไหม คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เดือนแรก เดือนสอง สามสิบแปด ทบแล้วเป็นห้าสิบหก เดือนที่สามเนี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทบแล้วครับ เป็นร้อยแล้วฮะ เห็นไหมครับว่า แค่ไม่ใช่ margin แค่คุณเนี่ยทำตามกระบวนการให้ดีครับ ให้การทบต้นช่วยงานคุณแค่นี้ครับ เพราะคือเขาบอกนะ คีย์สำคัญนะ ถ้าคุณทำคุณปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไวเมื่อแค่ไหนครับนะ คือ ปั้นพอร์ตโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ได้ไวมากเท่าไหร่เนี่ย จากนั้นมันจะง่ายละ มันทำให้ผมนึกถึงคำพูดของเสี่ยยักษ์เว้ย คุณเคยฟังไหมว่า เงินนี่มันแปลกนะ จากเงินล้าน จากหนึ่งล้านโตเป็นสองล้าน ยากเหลือเกิน แต่ถ้าทำได้นะ จากสองจะโตเป็นสี่จะง่ายละ สี่โตเป็นแปดจะง่ายละ นี่ครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของเงินครับ ซึ่งอะไรครับ มันจะท้อนเหตุผลเบื้องหลังคืออะไรครับ การทบต้นไง กว่าที่คุณจะทำเงิน เงินหนึ่งล้านเป็นสองล้านนั้น มันใช้เวลาอย่างยากลำบากว่าคุณยังไม่รู้อะไรเป็นไรไง คุณฐานไม่แน่นพูดง่ายๆนะ แต่ถ้าคุณทำฐานแน่นนะ เหมือนที่คุณติดตั้ง ติดตั้งต้นไม้เงินได้ครับนะ จากนั้นมันอันออกดอกผลมันง่ายใช่ไหม เช่นเดียวกันครับ คุณมาริออสบอกว่านะ คือคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบ ใช้ margin ทุ่มแบบจัดหนักเพื่อหวังผลได้กำไรก้อนโตหรอก เขาพยายามบอกนี่เสมอนะ คุณไม่ต้องใช้ margin เพื่อต้องการผลกำไรก้อนโตหรอก แค่ให้คุณเนี่ย ทำตามกระบวนการไปเรื่อยครับ ทำตามกระบวนการไปเรื่อยนะ แล้ว การทบต้นจะทำงานครับ ขอแค่คุณเนี่ยนะ ปั้นพอร์ตเนี่ย ให้ ให้แบบตามกระบวนการที่สุดครับ แล้วก็ เมื่อคุณ เจอตลาดที่ดีครับนะ easy money นะ เหยียบคันเร่งครับ เหยียบคันเร่ง ตลาดที่มัน hard penny ก็อยู่เฉยๆครับ พยายามปกป้องไม่ให้ดรอดาวครับนะฮะ แค่นี้ครับ แล้วจากนั้นอ่ะ การทบต้น จะช่วยให้คุณ ช่วยให้พอร์ตคุณนะเติบโตได้เองครับนี่ฮะ นี่เป็น key ว่าอย่าใช้ margin ถ้าไม่จำเป็นนะ โฟกัสที่เลยครับ ถ้าตลาดดี เหยียบคันเร่งครับ ตลาดแย่ปกป้องให้รอดาว แล้วจากนั้นอ่ะ ให้การทบต้นช่วยคุณครับ แบบเนี้ยคุณจะปลอดภัยมากกว่านะ นี่เป็น mindset แข่งแบบเต่าเลยครับผมว่าเท่มากเลยนะ มัน น่าจะทำให้เราเนี่ยได้ มีแบบ ตกผลึกนะ เอาไปประยุกต์ใช้ได้อย่างง่ายๆนะครับ สุดท้ายคือ สำคัญเข้าใจคือว่า คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบนะครับ คือปั้นพอร์ตโตระดับเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมตีเต็มๆนะ กลมๆเนี่ย การปั้นพอร์ตโตถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนนอกมักคิดว่าอันนี้ต้อง perfect แน่นอน ต้องเก่งที่หายแน่นอนนะ ไม่ใช่ครับ คุณมาโดเราจะบอกว่านะ ผมพลาดโอกาสดีมากมายในปีนี้ ผมทำผิดพลาดมากมายนะ ทั้งพลาดหุ้น ทั้งทำผิดพลาดครับ มันมีหุ้นที่ฟื้นตัวเป็นรูปตัว วี ในเดือนพฤศจิกา ก็เขาเขาไม่ระวังเช่นกันครับ และเขาก็ไม่ได้สัมผัสกับตลาดมากมายครับ ซึ่งถ้าเขาแบบ มีประสบการณ์มากกว่านี้เก่งเลยนะ เขาน่าจะ ทำได้ดีกว่านี้ในเดือนพฤศจิกายน คือเขายังรู้สึกว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เดือน November นะ เขาน่าจะได้กำไรมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ ซึ่ง หมายความว่าอะไรครับ ถึงแม้ว่าเขาจะ พลาดหุ้นไปมากมายนะ ตกรถไปมากมายแต่ แล้วไงล่ะ <laughs> โดยรวมครับนะ การแข่งแบบเต่าก็ทำให้เขาถึงเส้นชัยได้อย่างงดงามครับ คือว่า ปั้นพอร์ตโตถึง สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ นี่ครับ นี่เป็นไอเดียเป็น mindset ที่ผมว่านะ มือใหม่นะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะการ เทรดแบบเน้นป้องกันไว้ก่อนนะ แต่นี่คิดว่าฉันจะได้กำไรมากเท่าไหร่ แต่ว่า คิดว่าฉันจะ ต้องไม่ดรอดาว แล้วจากนั้นก็ทำตามกระบวนการครับ ตลาด ที่เป็นเป็นตลาด easy money เหยียบคันเร่งครับ ตลาด hard penny ผ่อนคันเร่งปกป้องตัวเองครับ จากนั้นก็ ไม่จำเป็นว่าไม่จำเป็นต้อง ไปแบบ คาดหวังตัวเองสมบูรณ์แบบครับ แค่ทำตามกระบวนการพลาดบ้างไม่เป็นไรครับ แต่ ถ้าคุณทำตามกระบวนการดีนะ ในที่สุด ผลงานจะพาคุณ กระบวนการจะพาคุณไปถึงเส้นชัยที่คุณต้องการนี่เองครับ อย่างที่คุณมาริออสเป็นนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปอ่าทิ้งท้ายนะครับ ผมมีอีบุ๊ก เล่ม ใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากอ่านนะ เกี่ยวกับ การบริหารอารมณ์นะฮะ เรื่องราวของวิธีการนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะ เข้าใจอารมณ์ management อารมณ์ได้นะครับ แล้วก็มีการ ฝึกยังไงให้สามารถ ควบคุมรู้ทัน จัดการอารมณ์ได้ เล่มนี้มีนะครับ มีขายที่ mebmarket เท่านั้นนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การ support นะครับ สวัสดีครับ